เบจิต้าช่วยฉันด้วยเบจิต้าช่วยฉันด้วย เฮ้อ เชื่อ ยังแกน่ะเหรอนี่เบจิต้านายกำลังจะทำอะไรอยู่คนที่อ่อนแออย่างนายแล้วไม่ควรเป็นชาวไซย่าแล้วควรที่จะตายซะเอานี่ไปกินไม่นะคุณเบจิต้า แล้วก็เรียบร้อยครับผมกับนับป่าที่โดนผมอัดไปในคลิปที่แล้วแล้วตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นระหว่างโกคูกับเบจิต้าและตอนนี้ก็คือเบจิต้าบอกว่าชาวไซย่าชั้นต่ำอย่างแกเนี่ยนะจะมาชนะคนอย่างฉันได้ฉันน่ะเป็นเจ้าชายของดาวเบจิต้าเลยนะแล้วก็เป็นลูกชายของราชาดาวเบจิต้าด้วยโอ้โหและโกคูบอกว่าฉันก็ฝึกมาไม่น้อยแล้วถ้าเกิดว่าไม่ลองก็คงไม่รู้หรอกนะไอเบจิต้าและตอนนี้การต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้ก็ใกล้จะเริ่มกันแล้วนะครับผมแล้วก็ เริ่มแล้วครับผมโอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dragon Ball Infinite World กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็นเกมที่เก่าตั้ง 14 ปีแต่ว่าภาพยังสวยแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็นเกมตำนานอีกเกมหนึ่งแล้วก็เราก็จะมาทำการฟื้นฟูตำนานให้กลับมาเฟี้ยวอีกครั้งในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ดู EP ที่ 1 เนี่ยเราก็รีบไปดู EP ที่ 1 กันก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจในเนื้อหานะครับผมตอนนี้ก็มากันแล้วเบจิต้านี่คือเลือดเยอะใช้ได้เลยเนี่ยแต่ว่าเราก็แบบเริ่มจะมีฝีมือแล้วแล้วเราก็เริ่มจะแบบสู้เป็นแล้วเอานี่ไปกินซะเบจิต้าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันท่าอะไรวะเนี่ยดีนะที่เรารอดเมื่อกี้นี่เบจิต้าจะใช้ท่าอะไรที่มันดูแบบน่าจะโหดอะทุกคนแต่ก็เอาเถอะตอนนี้เรารอดไปแล้วนะครับผมโอเคทีนี้ก็อัดมันต่อเลยพลังขึ้นเต่าไปกินนี่จังหวะนี้เบจิต้าก็เหลืออีกแค่2หลอดแล้วเอานี่ไปกินนี่คือพลังซูเปอร์ไซย่าแต่ว่าเรายังไม่มี skill ไคโอเคนเลยอะคืออยากได้มากจริงๆเนี่ยตามเนื้อเรื่องจริงแล้วคือตอนนี้เราจะมี skill ไคโอเคนนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้น่าจะต้องไปซื้อเอาหรืออะไรไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็จัดการเบจิต้ากันก่อนเลยนี่มึงถึกมากใช่ไหมเบจิต้ามันก็บอกว่าคาคารอตแกต้องตายคามือฉันโอ้โหเบจิต้าใจเย็นๆสิใจเย็นๆแล้วก็อ้าวมืออีกแล้วหรอเบจิต้าทำไมอ่อนหัดจังเอานี่ไปกินจังหวะนี้ก็สู้กันสูสีมากเลยนะครับผมแต่ว่าเบจิต้านะจะเสร็จเราอยู่แล้วเอานี่ไปกินปิดฉากครับผมแล้วก็ KO เรียบร้อยไปแล้วกับเจ้าชายของดาวเบจิต้าและตอนนี้ โงคูก็เหนื่อยมากแล้วก็เอ้าทุกคนผมเผลอกดปุ่มตัดคลิปอันนี้ก็คือเนื้อหาจะเกิดขึ้นประมาณว่าเบจิต้าก็เหนื่อยมากๆแล้วกำลังจะหนีไปแล้วทีนี้เนี่ยคูริลินก็คือจะมาฆ่าเขาและโกคูก็บอกว่าปล่อยให้เขาหนีไปเหอะไว้รอบหน้าเราจะได้สู้กันอีกทีและหลังจากนั้นเบจิต้าก็หนีกลับไปนะครับผมโอเคทีนี้ก็จบไปแล้วกับ chapter ที่1นะครับเราก็ชนะเจ้าชายของดาวเวจิต้าหรือที่มีชื่อว่าเวจิต้าไปแล้วทีนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วอ้าวเราโดนส่งไปข้างหน้านั่นก็คือเซกาต่อไปแล้วเหรอเนี่ยทุกคนดูสิอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ โกคูทำการฝึกอย่างหนัก แล้วเตรียมตัวที่จะไปดาวนาเมกเพื่อที่จะไปช่วยโกฮังบูมาแล้วก็คูริลินที่อยู่ในดาวนาเมกและตอนนี้ก็คือระหว่างที่เราไปเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะทำการฝึกข้างในยานอวกาศของเราด้วย และตอนนี้ก็คือเรามาแล้วในยานอวกาศของเรา แล้วก็พร้อมที่จะทำการฝึกโอเค ทีนี้ก็คือเราต้องฝึกยังไงวะทำการกด combo ตามนี้อ้าวไม่นะ ผมกดผิดไป1คีย์อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้นี่คือเป็นงานถนัดอยู่แล้วมาจังหวะนี้ก็นี่กดเข้าไปนี่เป็นยังไงทุกคนจังหวะนี้ combo ของผมมาอย่างเฟี้ยวเลย x x x แล้วก็กดสี่เหลี่ยมโอเค จังหวะนี้เฮ้ยจังหวะนี้ก็เอาเข้าไปอีกนี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอโอแล้วก็สามเหลี่ยมจังหวะนี้เป็นยังไงทุกคน combo ของโกคูเราเฟี้ยวสุดๆไปเลย แต่ทำไมตอนสู้กับพวกเวจิต้าเราถึงทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าได้นี่คือเฟี้ยวมากๆเลย แต่ก็เอาเหอะนี่เป็นการฝึกซ้อม เราจะต้องฝึกให้ได้เอาเถอะเอานี่จังหวะนี้เอาไปกินเรียบร้อยแล้วก็การฝึกฝนของเราก็ไปได้อย่างสวยงามเลยโกคูก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าเริ่มมีพลังดีขึ้นแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ก็โอ้โหชนะแบบ rank C เลยอ่ะทุกคนดูดิคือมันเป็น rank ที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้ก็ชนะเป็นอันสวยงามครับผมแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วทีนี้น่ะ ภารกิจต่อไปจะเป็นยังไงผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยอ้าวแรคคูมงั้นเหรออันนี้ก็จะเป็นช่วงของแก๊งกีนยูนะครับผมที่พวกกีนยูมาแล้วก็มากันเป็นแก๊งที่มีพวกแรคคูมกุลโดซาบอนอะไรพวกนี้ที่เป็นลูกน้องของกินยูทั้งหลายนะครับผมตอนนี้ก็คือเราต้องสู้กับกินยูเอ้ยไม่ใช่ทุกคนอันนี้จะเป็นลูกน้องก่อนที่มีชื่อว่าแรคคูมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแล้วคูม combo มึงนี่แรงใช้ได้เลยเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ยจังหวะนี้มันจะหลบผมอ่ะวะเอาพลังขึ้นเต่าไปกินเฮ้ยมันหลบพลังขึ้นเต่าของเราอย่างนี้เลยเหรอไอ้นี่มันไร้กาจใจเย็นใจเย็นเอามาเข้ามานี่เอาหมัดไปกินรักคุมงั้นเหรอตามเนื้อเรื่องจริงแล้วนะแกน่ะโดนฉันอัดเป็นขี้เลยนะนายรู้เมาคือตามเนื้อเรื่องจริงแล้วเนี่ยรักคุมนี่คือโดนโกคูอัดแบบเละมากๆเลยนะครับผมคือแบบแทบจะไม่ได้แตะอะไรโกคูเลยอะในเนื้อเรื่องจริงนะครับแต่ว่าที่นี่นี่คือรู้สึกว่ามันจะยากไปหน่อยนะครับกับเจ้าตัวละคุมนี่คือมันค่อนข้างจะเก่งและเราก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาแบบโอ้โห 4-5 ปีแล้วอะทุกคนแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้เดี๋ยวฝีมือของเราก็จะค่อยๆกลับมาเอานี่ไปกินมัดพลังของโกคูเฮ้ยวับมาหาหลังผมงั้นเหรอเอานี่ไปกินพลังขึ้นเตาจังหวะนี้ก็เลือดของเขาเยอะกว่าผมนะครับเราต้องใจเย็นเว้ยเพราะไอ้ระคุมนี่คืออ้าวมึนอีกแล้วเหรอระคุมเอานี่ไปกินจังหวะนี้ก็เอาตีนไปกินแล้วก็เลือดของเรานำแล้วจังหวะนี้เอาพลังนี้ไปกินอีกโอเคเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นระคุมเราก็รู้สึกว่ามันปล่อย combo ใส่ผมเฮ้ยใจเย็นปล่อยกูก่อนสิระคุมเฮ้ยแล้วก็เฮ้ยมันเอาไม่หยุดเลยทุกคนเอานี่ไปกินเฮ้ยระคุมเราต้องเป็นผู้ชนะสิเอ้ยแป๊บนึงนะมึงปล่อยกูก่อนนะคุมอย่าอย่าจังหวะนี้คือเลือดของผมกำลังจะน้อยกว่าแล้วเราก็โดนเตะเข้ามาอีกช็อตหนึ่งเฮ้ยนี่มันส่งผมไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย ไม่นะจังหวะนี้เราจะแพ้อย่างนั้นเหรอไม่ได้สิเอาพลังขึ้นเต่าเอาไม่นะโอเคทุกคนจังหวะนี้ต้องใจเย็นมากๆเลยเพราะว่าเรากำลังจะแพ้ไม่ได้สิเอาตีนไปกินแล้วก็เอาไปกินอีกรอบนึงจังหวะนี้คือเราจะต้องใช้วิธีนี้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้เฮ้ยแล้วคูไม่นะพระเอกต้องไม่แพ้สิเอานี่ไปกินพลังขึ้นเตาเฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้เราจะแพ้งั้นเหรอเอานี่ไปกินเฮ้ยใจเย็นเราทำได้โกคูนายทำได้เอาไปกินแล้วก็รับพลังขึ้นเตาของชายไปซะเอาไม่นะแล้วคูมไม่ได้สิอย่างนี้ไม่ได้เตะเตะเตะมันเตะมันอีกนิดเดียวพลังขึ้นเตาเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็ชนะแล้วคูมเป็นอันสวยงามคือแบบอีกนิดเดียวจะแพ้แล้วว่ะแต่ระดับผมนี่คือแพ้ไม่มีคำว่าแพ้นะครับเราต้องชนะสิพระเอกนะมี skill พิเศษนะระคูมนั่นก็คือเราจะต้องเป็นผู้ชนะทุกครั้งแต่มันก็คงไม่แน่นอนแล้วก็มันคงไม่เสมอตลอดไปหรอกมั้งนะทุกคนแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้ผมก็ชนะระคูมเป็นอันสวยงามแล้วแล้วภารกิจต่อไปคือของกินอยู่ระดับหัวหน้าคือแค่ลูกน้องนี่ผมก็ยังสู้แทบไม่ได้เลยเราต้องไปเจอกับหัวหน้าแล้วเหรอเดี๋ยวเป็นว่าเราขอออกไปทำการ up skill แล้วก็ซื้อ skill กันก่อนแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าผมนี่แบบไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงดี skill มันอยู่ตรงไหนวะน่าจะตรง skill guide บ้าอ๋อไม่ใช่อันนี้คือการอธิบายเกี่ยวกับ skill และอันนี้ล่ะ player หนึ่งอ๋อนี่ไงทุกคนมันมี shop ขายของอยู่เราก็มาซื้อเลยไหนนอ Super Dragon Fist ตัวนี้นี่เป็นท่าของโกคูที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับเราก็ซื้อมันแล้ว skill อยู่ที่เลเวล1และนอกจากนี้มีอะไรบ้างมีพวกท่าของคูริลินมาซิงโกฮาของโกฮังแล้วก็เฮ้ยร้านค้ามีเบจิต้าขายแล้วเพราะว่าเราชนะเบจิต้าไปแล้วเราก็สามารถรับตัวละครเบจิต้ากันได้แล้วเราก็ขอรับไว้เลยก็แล้วกันทีนี้ก็จะเป็นช่อง skill ช่องที่3ของมีของโกคูไหมเนาะเดี๋ยวขอหานี่ไงทุกคนของโกคูเราก็ซื้อเลยดีไหมวะทุกคนคือมันค่อนข้างจะแพงอะนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะมันมีของโกคูอันนี้ก็เอาเลยละกันแต่ของตัวอื่นจะยังไม่ซื้อนะครับตอนนี้ก็คือเหลือตังค์อยู่ 17,000 บาทนะครับเราก็ต้องคิดว่าจะเอายังไงดีแต่ก่อนอื่นเราขอไปติด skill กันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมคือว่าตอนนี้ ulti ยังไม่มีใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้น่ะมี Super Dragon Fist แล้วซึ่งมันเป็นหนึ่งในท่าที่ค่อนข้างจะโหดและตอนนี้นี่คือเนื่องจากเราไม่ค่อยมีท่าด้วยไงเราก็คงต้องใช้ท่านี้แต่บอกเลยว่าท่านี้นี่มันสุดจริงครับผมจังหวะนี้ก็มีแล้วเราก็พลังขึ้นเต่าก็ต้องมีสิ เดี๋ยวเราจะต้องทำการอัพพลังขึ้นเต่ากันก่อนแป๊บหนึ่งนะจังหวะนี้ก็อัพ Super Dragon Fist ด้วยเวล2แล้วเย่และตอนนี้ก็คือเหลือตังค์อยู่ 8,300 บาทนะครับที่มันไม่โชว์ศูนย์อีกตัวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยของจอนะครับเนื่องจากเกมมันค่อนข้างจะเก่ามันเลยปรับความเข้าใจกับจอยากมันก็เลยทำให้แบบเห็นไม่เต็มนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมากันแล้วขอมาทำการใส่ skill ต่อเลยตอนนี้นะครับเราจะมาใส่ skill แรกเป็นพลังขึ้นเต่าอันที่2จะเป็น Super Dragon Fist ของเราและทีนี้จะมีอะไรอีกไหมเนาะตอนนี้ก็คือยังไม่มีแต่ที่ผมอยากได้มันคือไอ้เจ้าตัวไคโยเคนอะแต่ไม่รู้มันต้องเอายังไงอะคือตามเนื้อเรื่องจริงอะตั้งแต่ที่มันสู้กับเบจิต้ามันก็มีไคโยเคนแล้วนะที่ไปฝึกกับคิงไคมาแล้วก็แบบคือที่ไปวิ่งทางงูจับลิงมาอะไรในคลิปที่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ดูแล้วก็รีบดูกันด้วยนะครับก็คือมันต้องมีแล้วอะแต่ว่าผมยังไม่มีอะไคโอเคนก็คือที่มันจะเป็นร่างแดงๆอะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่มีอ่ะแต่ก็เอาเหอะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปข้างหน้ามันน่าจะมีขายในร้านค้าแหละมั้งหรือมันอาจจะมีตอนนี้ก็ได้ตอนนี้น่ะผมตื่นเต้นแล้วแล้วก็อยากจะไปเจอกับคุณกินยูแล้วผมน่ะพร้อมที่จะมาตบคุณกินยูอ้าวเราต้องใส่ skill ใหม่เหรอวะแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้ก็ใส่ Super Dragon Fist แล้วแต่ผมไม่รู้วิธีในการตีอ่ะทุกคนเราก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงจะได้เองละมั้งนะทุกคนจังหวะนี้ก็เปิดเลยไอ้กินยูมึงเข้ามาโอเคหัวหน้าของแก๊งกินยูฟอสงั้นเหรอเดี๋ยวขอดู skill กันก่อนแป๊บนึงนะ คือมันจะมี combo ต่างๆอธิบายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม P นี่ก็คือตัวสี่เหลี่ยมใน PlayStation ของเราและนี่ก็จะเป็นอะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยมันเยอะจังวะเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บนึงนะก็จะมีพวกนี้คือมันมีพลังขึ้นเต่าในนี้อธิบายอยู่แต่ว่า Super Dragon Fist ของเรามันเขียนตรงไหนวะไม่มีอ่ะทุกคนเราคงต้องเล่นไปเองถึงจะได้เหรอวะทุกคนเอาเหอะจังหวะนี้ก็เฮ้ยกินยูอย่าเพิ่งอัดกูเอานี่ไปกินโอเคกินยูเรามาสู้กันเลยดีกว่ามาระดับหัวหน้าของแก๊งแล้วแต่ว่ากินยูเนี่ยก็คือโดนโกคูตบเละเหมือนกันอีกคนนึงเลยนะครับผมตามเนื้อเรื่องจริงของดราก้อนบอลแล้วโอเคเข้ามาไอ้กินยูเราจะแปลงร่างตบนายเฮ้ยไม่นะอะไรกันเนี่ยจะมาเตะผมอย่างนั้นเหรอกินยูโอเคเข้ามาเราจะเตะอัดนายโอ้ทุกคนครับผมเข้าใจแล้วคือแต่ก่อนที่ผมเคยเล่นเกมนี้เนี่ยผมจำได้ว่าไคโอเคน มันจะเป็นท่าที่ใช้ตี Super Dragon Fist ได้แต่ว่าตอนนี้น่ะผมยังไม่มีไคโอเคนไงเข้าใจแล้วทุกคนคือเฮ้ยดูดิดูกินยูโดนผมดิโดนเละมากเลยอะทุกคนโดนส่งไปไกลเลยโอเคเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ตี Super Dragon Fist เนี่ยเราต้องมีไคโอเคนกันก่อนโอ้โหผมก็ลืมได้ไงวะคือมันต้องกดด้านหลังกับ O แล้วก็ด้านหน้ากับ O หลายๆรอบนะครับผมตอนนี้ก็จำได้แล้วผมก็ว่าทำไมมันขาดอะไรไปคือเราต้องมีไคโอเคนก่อนเดี๋ยวเอาเป็นว่าหลังจบตานี้ผมจะลองหาดูกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแต่ก่อนอื่นเราขอสู้กับกินยูก่อนเราจะแพ้มันอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยกินยูมึงก็โหดเกินมานี่มานี่มานี่กินยูจะไปไหนเตะมันลงไปข้างล่างแกน่ะต้องแพ้ฉันเพราะฉันคือพระเอกกินยูลองบล็อกใจเย็นใจเย็นโกคูนายทำได้พลังขึ้นเต่าไปกินเอานี่ไปกินจังหวะนี้ก็มึนหรอมึนหรอเอานี่ไปกินต่อเอาตีนไปกินจังหวะนี้ต่อยมันให้กินยูมึงอย่าเพิ่งบล็อกกินยูมึงต้องแพ้กินยูกินยูเอานี่ไปกินอีกโอเค ขออย่างเดียวนะกินยูอย่าเปลี่ยนร่างกับผมเลย <laughs> คือมันจะมี skill หนึ่งของกินยูที่เป็น ulti ของเขาอะที่เขาจะแบบเปลี่ยนร่างของเราเป็นร่างของเขาแล้วก็ร่างของเขามาเป็นร่างเราแต่ว่าอย่าทำนะกินยูตอนนี้ก็แพ้ไปแบบเด็กดีซะและนี่ก็คือการจบของกินยูอย่างสวยงามโดย OniiChan Gaming ครับผมจังหวะนี้กินยูก็แพ้เป็นอันสวยงามแล้วนี่โอเคเลยครับผมตอนนี้ก็ได้ตังค์มา 4,800 เลยอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูนะว่าจะเอาท่า Super Dragon Fist เนี่ยคือเรามีแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าต้องมีไคโอเคนกันก่อนเราก็คงต้องกลับไปหาวิธีซื้อหาทางซื้อไคโอเคนนะแต่ก่อนอื่นด่านต่อไปคือด่านของฟรีเซอร์ทุกคนเราต้องระวังมากเลยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะผมขอไปหาซื้อไคโอเคนกันก่อนแล้วก็ หลังจากที่ดูไปสักพักเนี่ยเราก็คิดว่าตัวที่ผมซื้อไปเมื่อกี้นี้ก็คือข้ามมานะครับผมตอนนี้ก็คิดว่าถ้าที่ผมซื้อไปเมื่อกี้แหละมันชื่อว่า transform มันน่าจะเป็นไคโอเคนแหละว่าผมคิดอย่างนั้นนะทุกคนคือมันมีแค่ตัวเดียวที่ชื่อว่า transform ในร้านค้ามันน่าจะเป็นไคโอเคนป่าวะเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บนึงนะตอนนี้ก็ยังแบบงงๆกับระบบของเกมอยู่นะครับเพราะว่าไอเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วงงๆยังไงไม่รู้อะแต่ก่อนนี่คือเล่นแบบเก่งมากเลยแต่ช่วงนี้นี่คือหลังไม่ได้เล่นไปเกิน5ปีนี่ผมก็งงไปหมดแล้วอะเดี๋ยวขอดูกันก่อนนะตอนนี้คือไคโอเคนตามที่ผมบอกไปเลยเพราะว่า E เนี่ยคือ O นะครับผมแล้วก็ด้านหลัง E และ E E E แล้วก็ข้างหน้า E หรือไม่ก็ E ด้านหลังแล้วก็ข้างหน้า E E E 3รอบโอ้โหคือค่อนข้างจะยากซะเหลือเกินโอเคตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนไคโอเคนเราจะมาหาดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเท่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือมันจะเป็นชื่อว่า transform นะมันอยู่ตรงเฮ้ยเมื่อกี้ไง transform เราเจอแล้ว transform เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลว่าแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ร่างแรกของเรามันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นไคโอเคนยังไงล่ะเท่านี้เราก็ต้องมีไคโอเคนแล้วเดี๋ยวขอมาติด transform กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะและทีนี้ก็คือได้ transform มาแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้นะเราสามารถที่จะแปลงร่างได้แล้วแต่มันยังจะเป็นแค่ร่างไคโอเคนนะแต่ก็เอาเหอะทุกคนร่างไคโอเคนก็ดีกว่าไม่มีอะไรใช้และที่ดีไปกว่านั้นอีกก็คือเรานะมี Super Dragon Fist ใช้แล้วตอนนี้ก็คือผมคิดว่าน่าจะพอสู้กับระดับฟรีเซอร์ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าฟรีเซอร์เนี่ยมันโคตรจะโหดมากๆเลยอะแต่ก็เอาเหอะเราต้องไหวกับมันอยู่แล้วสิระดับฟรีเซอร์มาจังหวะนี้ก็เตรียมตัวไปเลยการต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือเราต้องชนะฟรีซ่าให้ได้หรือจะเรียกว่าฟรีเซอร์เฮ้ยทุกคนครับคนดูชอบเรียกฟรีเซอร์ว่าฟรีซ่าหรือว่าฟรีเซอร์เพราะว่าคนอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าฟรีซ่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าฟรีซ่าอย่างที่คุณเห็นว่ามันจะเห็นว่าฟรีซ่านะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยชอบเรียกว่าฟรีเซอร์ปกติผมก็ชอบเรียกฟรีเซอร์อย่างที่ทุกคนเรียกแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามีคนที่แบบเรียกว่าฟรีซ่าเหมือนบางคนไหมเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มากันแล้วเบจิต้าที่นอนกองกับพื้น อันนี้ก็คือหลังจากที่เขารักษาตัวเองมาแล้วก็มาเจอกันอีกทีและตอนนี้ฉันเป็นชาวไซย่าเอาเฮือ โดนพลังของฟรีเซอร์ไปแล้วเราก็หลับไปแล้วอ่ะเบจิต้าของเรา ตอนนี้ก็คือ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วอ่ะเบจิต้าเราต้องทำการล้างแค้นให้เบจิต้าของเรา เราก็ตบฟรีเซอร์คนนี้เอาไปกิน โอเค แปลงร่างไคโอเคนจังหวะนี้ไคโอเคนของเรามาแล้วเดี๋ยวขอหาวิธีใช้ Super Dragon Fist จังหวะนี้ติดแล้วครับผม Super Dragon Fist เอาไปกิน แต่ว่ายังใช้ได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะทุกคนมันต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมกับ skill ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น skill ที่ใช้ค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์เนี่ยอาจจะใช้ไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่วันนี้ก็เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้คือเกือบจะโดน ulti ของฟรีเซอร์แล้วถ้าเกิดว่าโดนท่านั้นเข้าไปนี่คือแบบหนักมากเลยนะครับผมมันเป็นตัว ulti ตัว top อะแต่ว่าตอนนี้นะได้เวลาของเราเอา Super Dragon Fist ไปกิน แต่ว่ามันไม่ยอมโดนเลยไอ้ฟรีเซอร์นี่มันก็ทนเกิน และตอนนี้เนี่ยคือดูๆแล้ว ผมกำลังจะโดนฟรีเซอร์ฆ่าอยู่งั้นเหรอ ไม่สิฟรีเซอร์นายจะมาทำอะไรฉันไม่ได้ เอาพลัง Spirit Bomb ไปกิน เฮ้ยกูยังไม่ทันใช้เลย แต่ผมคิดว่าผมจะใช้ใส่มัน ตอนนี้แหละ เอาไปกินซะ เอาไม่นะ ผมกดผิดแล้วก็ตอนนี้ได้แล้วครับผมจังหวะนี้ก็มากับท่า Spirit Bomb แต่ว่าเรายังอย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะมันต้องกด skill สู้กับเขา ถ้าเกิดว่าเรากดพลาด อย่างที่เห็นแล้วครับผมเรากดพลาดนะ ตอนนี้ก็คือฟรีเซอร์จะโดนก็จริงนะ แต่ว่าจะไม่โดนอย่าง 100%อาจจะโดนแค่เหลือสัก 50อ่ะ แต่ก็เอาเหอะอย่างน้อยเขาก็โดน skill ของเรา เราก็ดีใจแล้ว แต่ว่าเลือดของเขายังเยอะกว่าเราน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องชนะสิฟรีเซอร์กระจอกกระจอกเฮ้ย นี่มัน Death Beam จังหวะนี้คือเราโดนฟรีเซอร์แล้ว นี่ไงทุกคนจังหวะนี้ฟรีเซอร์โดนส่งไปไกลๆแล้วทุกคนนี่จังหวะนี้ก็โดนไปสักไกลเลยนะฟรีเซอร์เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว แล้วก็ตีผมอย่างแรงเลย แล้วก็ใส่ผมเป็น combo เลยฟรีเซอร์ใจเย็นๆสิ จังหวะนี้คือบล็อกมันทำอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ยเอานี่ไปกินซะ จังหวะนี้ก็สูสีกันมากเลยนะครับผมกับการต่อสู้ของผมกับฟรีเซอร์ มันมาอยู่หลังผมและตอนนี้ผมมึนไม่นะ แล้วมันก็แปลงร่าง ผมก็จะแปลงร่างเหมือนกัน มานี่ Super Dragon Fist แล้วก็ล้มเหลวไปซะแล้วสิ แล้วมันก็คือปล่อยเป็น combo ไม่หยุดเลยบล็อกก่อนแป๊บนึงนะคนดู คือมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันแปลงร่างซ้อนใส่ผม แล้วก็มาตีหลังผมจังหวะนี้อย่านะ Death Beam ทำศพผมนะเราก็ตายไปแล้วครับผมจังหวะนี้ก็โดนฟรีเซอร์ตบไปซะแล้ว แต่ก็เอาเหอะ รอบต่อไปเราจะเอามันให้เละเลยบอกเลยว่าผมจะจัดการมันให้แบบ ผมจะเอาจริงกับมันแล้วทุกคนจังหวะนี้ไอ้ฟรีเซอร์มึงกล้าดียังไงฟรีเซอร์ไม่นะอะคือล้มเหลวกันเหรอ ไม่เป็นไรฉันจะเอาใหม่จะไปตบมันฟรีเซอร์มานี่สิโอเค จังหวะนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับผมกับการต่อสู้ของเรากับฟรีเซอร์เมื่อกี้ก็ขอข้ามวิดีโอเลยนะ เพราะว่าดูไปแล้วรอบนึงนะครับ ทีนี้ก็ มาเลยไอ้ฟรีเซอร์ รอบนี้แหละเราจะเจอกัน และเราจะเอาจริงกันนาย มาจังหวะนี้เราก็จะเริ่มแล้ว อันดับแรกเตะมันลงไปนอนก่อนเลย นายน่ะไม่ควรยืนต่อหน้าฉันฟรีเซอร์ ไปไกลๆซะ แล้วทีนี้ก็แปลงร่าง บอกเลยว่าตอนนี้ผมจะแบบใช้สมาธิสูงในการต่อสู้เอาไม่นะสมาธิกูไปหมดแล้ว <laughs> แต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้พลังขึ้นเตาไปกิน แล้วก็เข้ามาต่อยมัน เฮ้ยมันอยู่หลังผม เฮ้ยเนี่ยคือฟรีเซอร์เป็นตัวที่เอาไม่นะ นี่ผมโดนส่งไปไหนวะเนี่ย แต่ก็เอาเหอะงั้นขอลองใหม่ละกันนะทุกคน เมื่อกี้นี่คือโดนส่งไปสักไกลเลย แต่ก็ขอลองใหม่ จังหวะนี้คือเริ่มแล้ว และรอบนี้เราจะแบบจริงจังแล้วก็มีสติที่สุด พลังขึ้นเต่าไปกิน จังหวะนี้ก็ค่อยๆเข้ามา Super Dragon Fist โป้ง แล้วก็เรียบร้อยครับผมรอบที่แล้วแกทำกับฉันแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้น่ะถึงตาฉันแล้วล่ะ และถึงตอนนี้ฟรีเซอร์ยังไม่ทันทำอะไรเราเลยดูดิทุกคนจังหวะนี้คือแบบ ผมคิดว่ารอบนี้แหละ คือความหวังของเรา ตอนนี้เฮ้ยจะใช้ ulti ใส่เรางั้นหรอฟรีเซอร์ไม่ดีเลยนะ เอาไปกิน Super Dragon Fist จังหวะนี้ก็เข้าไปหามัน แล้วก็เฮ้ยมันเอาหางมาตีผม อ้าวมึนแล้วหรอฟรีเซอร์ จังหวะนี้ก็แปลงร่าง Super Dragon Fist อีกรอบหนึ่งเอาไปกินเอาไม่นะมันติดมุมมาเลยไม่โดน 100%ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน จังหวะนี้เอาใหม่ Super Dragon Fist นี่จังหวะนี้ก็เลือดลดซะเกือบตายเลยนะฟรีเซอร์ เอาไปกินอีกเฮ้ยจะมาอยู่หลังผมเหรอ ไปไปไกลซะไอ้ฟรีเซอร์ เฮ้ยมันหลบพลังขึ้นเตาผมไม่นะ แต่ก็เอาเหอะ Super Dragon Fist อีกรอบหนึ่งเอาไปกินเอาไม่นะ มันจะหลบเหรอ จังหวะนี้ก็มึนละสิฟรีเซอร์ เอาไปกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะฟรีเซอร์อย่าเพิ่งเริ่ม combo สิ แต่ยังไงตอนนี้ผมก็เชื่อว่าพระเอกของเราต้องชนะอยู่แล้ว เพราะว่า ฟรีเซอร์น่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันจะใช้ ulti ใส่ผมเว้ย แต่ว่าไม่ทันแล้วก็เสร็จกับท่า Super Dragon Fist ของไคโอเคนเรากันแล้ว บอกแล้วระดับโกคูน่ะไม่แพ้ใครอยู่แล้ว ตอนนี้น่ะฉันจะฆ่านายฟรีเซอร์ นายน่ะลองหันไปดูด้านหลังได้สิ ตอนเนี้ยหันไปดูด้านหลังเลยฟรีเซอร์ก็บอกว่า แกจะมากวนอะไรฉัน ฉันไม่เชื่อแกหรอก อะไรของแกน่ะ แกน่ะต้องตายสิ จังหวะนี้ก็คือจะปล่อยท่าใส่ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีเซอร์ใจเย็นๆสิ แต่ของเล่นของเรามันใหญ่กว่านะ โทษที นายก็ลืมดูด้านหลังเลยฟรีเซอร์ ด้านหลังของนายน่ะ มี Spirit Bomb หรือจะเรียกว่าบอลเกงกี เอาไปกินฟรีเซอร์ จังหวะนี้ก็คือโดนบอลเกงกีไปอย่างจริงจังเลยนะครับผมนี่ฟรีเซอร์ก็บอกตะโกนว่าไม่ แล้วก็เรียบร้อยครับผมกับฟรีเซอร์แต่ถามว่าตายไหม ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตามเนื้อเรื่องจริงแล้วที่ฟรีเซอร์โดนบอลเกงกีของโกคูไปเนี่ย มันยังไม่ตายนะครับผมคือเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริง ๆ แต่ก็เอาเหอะมันยังไม่ตายแล้วทีนี้น่ะ เราก็จะต้องแบบคือมันจะมีฉากที่ฟรีเซอร์ฆ่าคุณคูริลิน แล้วเราก็จะได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าและนั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นยิ่งใหญ่ของชาวไซย่าในตำนานอย่าง Legendary Super Saiyan Goku นะครับผมก็บอกเลยว่า เดี๋ยวเจอกันนี่ไงทุกคนดูสิ ก่อนนี่ระเบิดแบบนี้เลยอะทุกคนแล้วก็อันนี้คือที่ฟรีเซอร์ทำการ ปล่อยพลังออกมานะครับ แล้วเราก็ต้องไปสู้กับฟรีเซอร์ แต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้สู้กันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เอาละไปละบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ